やって。
ในแต่ละวันในการใช้ชีวิตของเรา เคยมีคำถามหรือตั้งข้อสงสัยไหมคะว่าอะไรเนี่ยทำให้เราเติบโต สิ่งไหนที่ทำให้เราเคลื่อนที่ไปข้างหน้า บางครั้งสะดุดบ้าง ล้มบ้าง สาเหตุเกิดจากอะไร ถ้าเป็นปัญหาต่างๆในชีวิตนะคะ ที่เราสามารถควบคุมและแก้ไขได้ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ทำให้เราเรียนรู้และมีประสบการณ์ แต่บางอย่างเราก็ไม่สามารถแก้ไขได้หรือควบคุมได้ ก็ต้องปล่อยมันไป หรือว่าเราจะใช้สิ่งที่เราเรียกว่าความเชื่อในการขับเคลื่อนในชีวิต วันนี้ค่ะ บ้านแม่เอนะคะ สามีก็พาไปทำในสิ่งที่เขาเชื่อ นั่นก็คือเรื่องดวง เรื่องโชคชะตา เพื่อนๆเชื่อเรื่องดวงเรื่องการสะเดาะเคราะห์ไหมคะ ว่าชีวิตคนเราเนี่ย มันอาจจะมีสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่เราไม่ต้องการเข้ามาในชีวิต เราก็ต้องไปทำการขจัดปัดเป่าค่ะ และวันนี้แม่เอก็อยากจะชวนเพื่อนๆนะคะ ไปลองใช้ชีวิตตามความเชื่อกับบ้านแม่เอสักวันค่ะ ชีวิตคนเรานะคะ การใช้ชีวิตนอกจากจะใช้ตามหลักเหตุผลแล้ว ความเชื่อก็เป็นสิ่งสำคัญนะคะ ที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนะคะ ทำให้เรามีความฝันและความหวังที่จะมุ่งมั่นก้าวเดินต่อไปในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะกิจกรรมหรือการกระทำอันใดก็แล้วแต่นะคะ ที่จะส่งเสริมให้เรามีความรู้สึกว่ามั่นใจนะคะ และทำให้ชีวิตนะคะ ขับเคลื่อนไปสู่ความสำเร็จได้ก็ทำไปเถอะค่ะ แม่เอและครอบครัวนะคะ นับถือศาสนาพุทธค่ะ สามีแม่เอถึงจะเป็นชาวญี่ปุ่นแต่เขาก็ยังนับถือศาสนาพุทธนะคะ เพราะว่าครอบครัวเขาก็ไหว้พระเช่นกันค่ะ แต่สถานที่ที่เราจะไปในวันนี้ไม่ใช่วัดนะคะ แต่เป็นศาลเจ้าชินโตค่ะ ในเมืองยาวาตะจังหวัดเกียวโตค่ะ
ไอ้นะจังสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ระวังรถนะลูก มาคุงคุรุมาระวังรถเอาเพื่อนมาด้วย ตอนนี้นะคะแม่ก็กำลังจะเข้าจินจานะคะ ไป ทำพิธีให้พระสวดนะคะ เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้ายออกจาก เรานะคะ อะไรที่ไม่ดีก็ ให้ออกไปนะ รถน่ากลัวมากเลย ป๊ากับพี่แล้ว ไฮ เข้าห้องน้ำกัน นั่น นี่ก็อยู่ในจินจานะคะ ก็ ตั้งใจว่าจะมาให้พระช่วยสวดนะคะ ขับไล่สิ่งชั่วร้ายหรือสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ออกจากชีวิตนะคะ แล้วก็ เมื่อกี้ก็ไปแวะดูปีนักษัตริย์นะคะ ว่าจะตกฟากอะไรนะ แม่เอก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกนะ แต่สามีบอกว่ากลับบ้านแล้วจะไปคำนวณให้ดูเนาะ ตอนนี้เราก็ไปต่อค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้ เราจะได้คิวหรือเปล่าเนาะ แต่ยังไงก็อธิษฐานนะ จะอธิษฐานเผื่อทุกคน ไอ้น่าจัง มาคุง
これ今録音中なん。録画中。
ตอนนี้นะคะป๊าป๊าก็ไปติดต่อและชำระเงินนะคะ ในการเข้าร่วมพิธีค่ะ 1 คนก็ 10,000 เยนหรือประมาณ 3,000 บาทค่ะ ในการเข้าร่วมพิธีนะคะ เราจะต้องระบุขอพรให้ชัดเจนไปเลยค่ะว่าเราจะขอพรด้านใด ปีนี้ป๊าป๊าเลือกขอพรด้านสุขภาพค่ะ เวลาพระท่านสวดท่านก็จะระบุชื่อไปเลยนะคะว่า นายจุดจุดจุดขอพรเรื่องสุขภาพค่ะ แม่เอขออนุญาตเข้าร่วมพิธีก่อนนะคะ
อันตรายแม่ขอเข้าพิธีก่อนนะคะ はい。ไอ้จังระวังลูก ลูกมา มาคุณไมกายัตเตะ ให้เดี๋ยวแม่ให้ลูกอ่ะ
1円でいいよ。1でも10でも
はい、ちょっと待ってนะ ไปลูกอ่ะ อ่ะลูกอ่ะ พี่นาหยิบเอาเลยอ่ะ อ่ะน้องมานะอ่ะ เฮ้ย ไม่หมดลูกเดี๋ยวมีข้างหน้าด้วยลูก อ่ะ ไปมานะไปแบ่งมาแม่ถืออ่ะ อ่ะยัดเต้ยัดเต้
ママ。
อ่ะยัดเต้อ่ะ นะคะจะไปเสี่ยงเซียมซีกันเนาะ แล้วก็จะกลับบ้านแล้วค่ะ
นี่คือผลการเสี่ยงเซียมซีของแม่เอค่ะ แม่เอได้โชคดีปานกลางค่ะ จูคิจินะคะ การดูเซียมซีก็ดูตามนี้เลยค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วถ้าผลออกมาไม่น่าพอใจ เพื่อนๆก็สามารถเอาไปผูกไว้ที่ศาลเจ้าหรือวัดที่เรามาเสี่ยงเซียมซีก็ได้นะคะแม่เอส่วนมากก็จะให้เด็กๆผูกไว้ที่ศาลเจ้าเลยค่ะ
ทำได้ไหมลูก มาค่ะ
やっぱり
ไปลูกป่ะ
ねえねえ、マー君ほら。
ให้มาคุงยัดเต กลับบ้านก่อนนะคะ
マー君いるの。マー君危ないよ。
ไปลูกมา มานะอันตรายครับมา
ねえねえ、手に触れるよ。
พิธีกรรมที่เราทำในวันนี้นะคะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตนะคะที่ช่วยเสริมสร้างกำลังใจในการขับเคลื่อนชีวิตค่ะ แต่ในความเป็นจริงนะคะ สิ่งที่สามารถขับเคลื่อนให้ชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จนั่นก็คือคุณงามความดีและพฤติกรรมที่ดีค่ะ เพื่อนๆเห็นด้วยไหมคะ
Feel the beat.
แม่ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมวิดีโอจนจบ ยังไงแม่ก็รบกวนฝากกดไลค์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปในช่องแม่นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะกับแม่เอในช่อง MaeAeey Osaka ค่ะ
Everything in this world will be okay. Can we be together all the way? I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within.